กุ้งมีแต่ตัวงาม กุ้งงามคักครับ งามขนาดเลยกุ้ง พู้นน่ะ งามงามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยูทูบสู่ผู้สู่คนนะครับผม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพ่อแสงพาเลาะนะครับเนาะ นะครับ เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจด้วยครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าพ่อแสงสิพาเลาะไปทางใดแน่นะครับ ไปเฮ็ดหยัง ไปใส่หยังนะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่ตุ้มกุ้งนะครับ ใส่ตุ้มกุ้ง กุ้งหมายเก่าแต่ปีกายนี่นะครับเนาะ ปีนี้บ่ทันได้มาใส่จักเทื่อนะครับ เดี๋ยวสิมาใส่ลองเบิ่งนะครับ น้ำลดลงแล้วบ่ทันได้มาลองใส่เบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาใส่นำกันนะครับ ใส่แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นมายามนำกันนะครับผม เดี๋ยวไปใส่เลยครับผม ครับ เอาตุ้มมา 10 หลังนะครับ ตุ้มมา 10 หลังนะครับ เดี๋ยวสิพาใส่ไปข้างนี้สี่หลัง หกหลัง เดี๋ยวค่อยใส่ไปข้างนั้นนะครับเนาะ น้ำบกนะครับ น้ำบกลงแล้วก็มาใส่นะครับ สำหรับปีนี้นะครับ หมายนี่ใส่แต่ปีกาย ก็เป็นสา สาฮิมน้ำนะครับ โอ้ น้ำลงมาให้เรา น้ำ ใส่นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมายามนำกันเนาะนะครับผม ตอนใส่พ่อแสงบ่ได้ถ่ายดอกนะครับ ถ่ายยากลำบากเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมายามนำกันมื้ออื่นเนาะครับผม เช้าแล้วครับ เช้าแล้วนะครับ ครับ เช้านี้สิพาพี่น้องมายามตุ้มกุ้งนะครับผม ไปยามนำกันเลยครับ ไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิมีโตบ่ครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหลังแรกเลยครับ มีโตบ่ อู้ มี มีครับ <coughs> น่าสิได้หลายเติบ มีครับ มี ได้ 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 เดี๋ยว อู้ หลาย หลาย หลายเติบอยู่ มาเบิ่งหลังที่สอง มีครับ หลังที่สองก็มี โอ้ มี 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 หมานอยู่ หมานอยู่ ถือว่าโอเค นี่ครับ หลายเติบ มาเบิ่งหลังที่สาม หลังนี้เข้าอยู่ครับ แต่ว่าหากบ่หลายเท่าหมู่ บ่หลายเท่าหมู่ปานใด เบิ่งหลังนี้ ได้บ่ คือบ่ละ โอ้ หลังนี้บ่ปานใด ใส่อยู่ใกล้ป่าบ่ได้ เอาเบิ่งหลังนี้อีก ได้บ่ โอ้ มาทางนี้บ่ปานใดอะ คือทางนั้น หลังใส่เลิกๆแบบนี้ลองเบิ่ง เข้าบ่ โอ้ เข้าอยู่ ได้อยู่ นี่ หลายอยู่ หลังนี่ เบิ่งหลังได้บ่ มีอยู่ บ่หลายเท่าหลังว่าหั่น นี่ ได้อยู่ หลังนี้ เหลือจักหลัง เหลือสามหลัง เหลือสามหลัง เหลือสี่หลังวะ ได้อยู่ หลังนี้ก็ได้ หลายอยู่ ได้หลายเติบ น้ำยังบ่บกครับ น้ำยังหลายอยู่ น้ำยังเลิกอยู่ ให้น้ำบกลงอีกจักหน่อย ให้มันอยู่ตลิ่งชั้นลุ่มนะครับ อันนี้มันตลิ่งชั้นเทิงอยู่นี่ มาเบิ่งหลังนี้มันได้บ่ เพราะว่าใส่บ่คือหมู่ ใส่จม อันนี้ ใส่ถึงพื้นเลย น้ำเลิกใส่ถึงพื้นบ่เข้าปานใด ใส่เลิกบ่เข้าครับ ใส่ตื้นๆ ใส่ตื้นๆ เข้าดีนี่ ใส่เลิกบ่เข้าปานใดนี่ บ่ได้หลาย มาเบิ่งหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายได้หลายกว่าหมู่เด้อ หลังสุดท้าย โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าอยู่หลังสุดท้าย ต้องใส่จั่งซี้ น้ำตรงนี้ น้ำสิตื้นกว่าหมู่ ตลิ่ง เพราะว่ามันเป็นโศกลงมา เป็นโศกลงมานี่ อันนั้นบ่ได้ใส่พื้น ใส่ลอย มันบ่ปานใด อันนี้ใส่ลงติดพื้นเลยนี่ ค่อยได้ ได้หลายนะครับ หลังนี้ ได้หลายกว่าหมู่อยู่ ครับ ได้หลายกว่าหมู่ หลังนี้ หลังสุดท้ายนะครับ ได้หลายกว่าหมู่ ไป เดี๋ยวพ่อแสงพาไปสรุปว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับผม ครับผม ยามตุ้มกุ้งมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับ พอได้กิน หลายเติบอยู่นะครับ กุ้งมีแต่ตัวงาม กุ้งงามคักครับ งามขนาดเลยกุ้ง นี่นะ งามงามนะครับ กุ้งมีตัวงามนะครับ กุ้งงาม นี่ แต่บ่ได้หลายเท่าปีกายนี่นะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ทันได้บกคัก ปีกายนี่น้ำบกลงหลายเติบนะครับ น้ำบกลงจนว่าฮอดไอ้ น้ำบกลงฮอดอันตลิ่งสุดท้ายนะครับ มันค่อยใส่ได้ง่าย น้ำบกลงอีกจักหน่อย เดี๋ยวพ่อแสงพามาใส่อีกนะครับผม สำหรับ